จับเข่า เล่าเรื่องผี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องจากวันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของสิ้นปีนี้ ผมขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกท่านล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ผมจะหยุดวันที่ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่ง ขอบคุณที่คอยติดตามเรื่องพรานป่าเมืองลับแลมาตลอดหนึ่งปี และจะบอกว่าในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ พรานป่าก็จะจบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เรามาลุยกันต่อเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว ทุกคนเริ่มออกเดินทาง โดยมีชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณ เป็นผู้นำเดินทางในครั้งนี้ ทว่าเพิ่งแค่ลงถึงพื้นได้ครู่เดียว เผือกก็แสดงอภินิหารทันที เมื่อเขาสามารถเรียกหอกพิเศษ เข้ามาในมือได้อย่างพวกชนเผ่าชาวนภา สร้างความตกใจให้แก่ทุกคนที่เห็นยิ่งนัก ทว่าก็ยังไม่หมดแค่นั้น เมื่อหัวหน้าชนเผ่าโบราณ สนทนาคุยภาษาได้ เขาบอกว่าเขานั้นมีความสามารถในการจดจำเรียนรู้ การเดินทางจะเป็นอย่างไรต่อ ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากความวุ่นวาย อันเกิดจากไอเด็กชาวนภาตัวโต ก็ได้เริ่มจบลง เนื่องจากพรานแดงเป็นคนออกหน้ามาพูดจัดการปัญหาให้กับทุกคน ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณจึงตะโกนบอกว่า เช่นนั้นก็ถึงฤกษ์งามยามดีสักที รีบออกเดินทางกันเถอะ มันจะได้ไม่เสียเวลา พูดจบชายหัวหน้าชนเผ่าก็ออกเดินนำในทันทีท่ามกลางป่าไม้ของต้นพฤกษาสวรรค์ เสียงสัตว์แต่ละตัวนั้นร้องขับขานดังก้องไปทั่วทั้งป่า การเดินทางที่ดูเหมือนว่าไม่มีอุปสรรคแล้วนั้น ก็ต้องหยุดลงชั่วขณะ เนื่องจากชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณ เขาเป็นคนบอกให้หยุด หลังจากเดินกันมาได้สักพักหนึ่ง ทุกคนก็เริ่มทิ้งตัว พักเหนื่อยจากการเดินเท้า ดื่มกินน้ำและอาหาร ที่ได้รับมาจากเหล่าชนเผ่าโบราณ ขณะนั้นเอง ชายหัวหน้าชนเผ่าก็เดินตรงมากลางกลุ่มพวกเด็กชนภา และก็พูดขึ้นว่า พวกเจ้าทุกคนได้ถูกบอกกล่าวมาจากชนเผ่าของพวกเจ้าหรือยัง เกี่ยวกับผูกจิตทำพันธสัญญากับสัตว์มายา พวกเด็กชนภาต่างส่ายหัวสะบัดหน้า เหตุยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับรายละเอียดนี้เลย ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณจึงพูดขึ้นมาว่า เช่นนั้นข้าคนนี้จะเป็นคนบอกวิธี หรือก็คือเคล็ดลับการสื่อจิตทำพันธสัญญากับเหล่าสัตว์มายานั่นเอง ในฐานะที่ตัวข้าชนเผ่าโบราณชาวสวรรค์ เข้าถึงแก่นแท้ของสัตว์มายาได้มากกว่าพวกเจ้า จังหวะนั้นเอง เด็กชายชานภาคนหนึ่งก็พูดถามขึ้นมาว่า หากพวกท่านรู้วิธีทำพันธสัญญา เหตุใดพวกท่านไม่มีสัตว์มายาคู่กายเล่า ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณได้ยินคำถามก็ยิ้มออกมาก่อนจะพูดว่า ก็เพราะพวกข้าสามารถใช้มนต์คาถาควบคุมไม่สิแต่เรียกว่าสื่อสารร้องขอให้สัตว์มายาช่วยซะมากกว่า เปรียบเสมือนพวกเจ้าที่มีมนต์คาถาควบคุมพืชพันธุ์ตั้งแต่เกิดจึงไม่จำเป็นต้องทำพันธสัญญาให้ข้าเดาละก็ผู้ใหญ่โตเต็มวัยในอาณาจักรของเจ้าก็ไม่ได้มีสัตว์มายาคู่ใจกันทุกคน พวกเด็กชาวนภาที่ได้นั่งฟังก็เริ่มคุ้นคิดในสิ่งที่ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณกล่าว ซึ่งแลท่ามันก็จริงอย่างที่เขาว่าก่อนที่ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณจะพูดขึ้นมาต่อว่า เหตุผลก็คงเป็นเพราะพวกเขาสื่อจิตทำพันธสัญญากับสัตว์มายาไม่ได้เนื่องจากสัตว์มายานั้นมักมีจิตใจที่แข็งแกร่งจะทำให้พวกมันยอมรับได้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายทว่าพวกเจ้าเหล่าเด็กๆชาวนภาเอ๋ยโชคได้เข้าข้างพวกเจ้าแล้วล่ะที่ได้มาเจอกับข้าคนนี้ ข้าจะทำให้พวกเจ้าทุกคนมีสัตว์มายาคู่กายให้ได้มากที่สุดแต่ถึงกระนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าเองเช่นกัน จงตั้งจิตตั้งใจให้มั่นซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนั่นคือสัมผัสตัวของสัตว์มายาตนนั้นๆ การที่ตัวเราได้ใช้มือสัมผัสกับตัวสัตว์มายามันจะสื่อจิตได้มากกว่าการขู่เข็น อีกทั้งในตอนนี้พวกเจ้าก็มีอาวุธวิเศษแล้วด้วยข้าเชื่อว่ามันก็คงไม่ยากเท่าไหร่นัก การขู่เข็นบังคับเหล่าสัตว์มายาต่อให้ได้มาเป็นสัตว์คู่ใจแต่พวกมันเหล่านั้นจะทำตามคำสั่งเพราะโดนบังคับแสดงฤทธิเดชออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ข้าขอให้พวกเจ้าใช้จิตที่ตั้งมั่นการสัมผัสและสิ่งสำคัญอีกอย่างนั่นก็คือการเคารพเหล่าสัตว์มายาสามสิ่งนี้คือเคล็ดลับในการจับสัตว์มายาทำพันธสัญญาคู่ใจของพวกเจ้าไปตลอดชีวิต พักกันเสร็จเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นออกเดินทางกันต่อ ทางข้างหน้านั้นอาจจะมีอุปสรรคและอันตรายมากขึ้นเตรียมอาวุธเตรียมใจเอาไว้ให้ดีพูดจบชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณก็เดินมานั่งพักกับกลุ่มของพรานแดงท่ามกลางเสียงคุยกันอย่างเซ็งแซ่ของเด็กๆชาวนภาท่าทางของพวกเขานั้นแลดูจะตื่นเต้นกับสิ่งที่จะต้องเจอข้างหน้านัก ชายเปิดบทสนทนาขึ้นมาว่า เหมือนพาเด็กๆมาทัศนศึกษาเลยว่ะ เผือกได้ยินก็หัวเราะเหตุว่ามันก็จริงส่วนทางพรานแดงก็หันมาคุยกับชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณว่า ดูเหมือนเจ้าจะรู้เรื่องพวกชนเผ่าชาวนภาไม่น้อยเลย ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณก็ยิ้มก่อนจะพูดว่าอย่างที่ข้าเคยบอกทุกชนเผ่าล้วนแต่แขนงมาจากชนเผ่าบรรพบุรุษทั้งนั้น ข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัดหรอกนะว่าชนเผ่าอื่นๆนั้นเป็นเช่นไร มันก็แค่คำล่ำลือเล่าอ้างของคนโบราณคำคลือที่ได้ฟังมารุ่นสู่รุ่นจะถูกหรือผิดนั้นข้าก็ไม่อาจรู้ แต่ที่แน่ๆเรื่องของชนเผ่าชานภาความรู้สึกของข้าได้บอกว่าพวกเขาใกล้ชิดกับชนเผ่าของข้ามากกว่าชนเผ่าอื่นๆที่แตกแขนงออกไป คงจะเป็นชะตาพรานแดงเงียบครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อย เด็กชายชาวนภาตัวโตคนนั้นเขายังพอมีโอกาสได้รับสัตว์มายาคู่กายหรือไม่ พรานวัยกลางคนกล่าวพร้อมกับเหลือบหันมองเด็กชายชาวนภาตัวโต ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณทำหน้าตาสลดก่อนจะตอบว่า ตัวข้านั้นก็ไม่อาจรู้จริงๆแต่ทว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้หากว่าเขาคนนั้นมีจิตที่ตั้งมั่นเข้มแข็งมากพอ แม้จะไม่มีพลังอาคมภายในกายแล้วก็ตาม พรานแดงได้ฟังก็ไม่ได้พูดอะไรเนื่องจากว่าทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตนแต่ขึ้นอยู่กับตัวของเด็กชาวนภาตัวโตเองหลังจากนั้นก็มีบทสนทนากันอีกเล็กน้อยก่อนแต่ละคนจะลุกขึ้นพากันออกเดินทางกันต่อเที่ยงวันตะวันตรงหัวก็มาถึงพร้อมกับฝีเท้าของเหล่าคณะเดินทางที่มาหยุดอยู่ตรงกิ่งก้านสาขาอันพันกันมั่วซั่วจนเป็นกำแพงขนาดใหญ่โต ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณอธิบายสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงหน้าทันทีว่า นี่คือรากของต้นพฤกษาสวรรค์ ที่ขึ้นมาเป็นดั่งกำแพง กั้นขวางระหว่างแดนที่คนชนเผ่าต่างๆอยู่อาศัยกับเหล่าสัตว์มายา แน่นอนว่านี่ก็คือด่านทดสอบแรกของพวกเจ้าจะผ่านพ้นกำแพงรากของต้นพฤกษาสวรรค์ไปได้นั้น มันมีอยู่สองวิธีการใช้มนต์คาถาอาคมฝ่าเข้าไป และใช้กำลังฝ่าเข้าไป นั่นก็คือใช้อาวุธตัดผ่านรากของต้นพฤกษาสวรรค์เหล่านี้ แต่พวกเจ้าคงจะรู้ดีว่า รากต้นพฤกษาสวรรค์มันแข็งแรงและแข็งแกร่งการจะฝ่าเข้าไปได้เช่นนั้น มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าจึงแนะนำว่าใช้มนต์กับอาคมเสียดีกว่า ว่าแล้วพวกเด็กชาวนภาก็ค่อยๆเริ่มใช้มนต์พฤกษาพยายามจะให้รากต้นพฤกษาสวรรค์ที่เกาะกลุ่มจนเป็นกำแพงแหวกออกเป็นทางแต่ทว่าเมื่อใช้มนต์ควบคุมก็ต้องเจอกับอุปสรรคนั่นก็คือแหวกได้แค่ช่วงข้างนอก เมื่อสิ้นมนต์คาถาที่ไม่ได้ใช้อย่างต่อเนื่องรากต้นพฤกษาสวรรค์มันก็ค่อยๆกลับคืนเป็นดังเดิมจนกระทั่งมีบางคนก็เริ่มใช้อาวุธฟาดฟันเข้ากับรากต้นพฤกษาสวรรค์ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำได้แค่ทำให้ผิวของรากต้นพฤกษาสวรรค์ถลอกปอกเปิกเพียงเท่านั้นบัดนี้ยังไม่มีใครฝ่ารากต้นพฤกษาสวรรค์เข้าไปได้เลยสักคนจนกระทั่งมีบางคนที่ยอมแพ้ถอดใจนั่งเหนื่อยหอบด้วยที่ว่าใช้มนต์คาถาพฤกษามากเกินไป ชายหัวหน้าชนเผ่าเห็นเขาก็ยิ้มก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องกังวลใจไป กำแพงนี้นั้นมันก็แค่บททดสอบจริงๆแล้วรอบๆนี้มีสัตว์มายาอยู่ไม่น้อย แม้ว่าจะไม่เก่งกล้าเท่ากับหลังกำแพงนี้ แต่มันก็อยู่ในเกาะพฤกษาสวรรค์ฤทธิเดชแต่ละตัวก็มากกว่าที่อื่นอยู่แล้ว พวกเด็กชนภาได้ยินก็ตกลงกันว่าหาสัตว์มายาระแวกนี้ก็แล้วกันเนื่องจากจนปัญญาที่จะฝ่าเข้าไป ทุกคนจึงแยกย้ายเกาะกลุ่มออกตามหาสัตว์มายาคู่ใจในระแวกนี้ ยกเว้นเสียแต่เด็กชายชาวนภาตัวโตที่เขาพยายามจะแทรกร่างใช้มือเปล่าๆดึงรากต้นพฤกษาสวรรค์ออกหวังจะผ่านไอ้กำแพงที่ว่าไปจับสัตว์มายาที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นทำให้เด็กๆชาวนภาคนอื่นๆที่จับกลุ่มจะออกไปตามหาสัตว์มายาระแวกใกล้ๆเห็นก็พูดขึ้นมาว่าดูไอ้เจ้านั่นสิขนาดพวกเรามีทั้งอาวุธและมนต์คาถายังฝ่าเข้าไปไม่ได้แต่ตัวมันนั้นกลับกระเสือกกระสนน่าสมเพชยิ่งนักแน่นอนว่าคำพูดที่กล่าวออกมาเสียงดังทางไอเด็กชายชาวนภาตัวโตมันได้ยินเต็มสองรูหูแต่ทว่าเขากลับไม่พูดอะไรตอบกลับนอกจากในใจที่ร้อนรุ่มคิดขึ้นมาว่าหากมันนั้นเข้าไปได้คอยดูเถอะไอ้พวกที่ดูถูกตัวข้าระหว่างนั้นเด็กชายชานภาผู้เป็นล่ามให้กับพรานแดงในก่อนหน้าเห็นถึงความพยายามของเด็กชายชานภาตัวโตเขาที่เดินตามกลุ่มพรรคพวกก็หยุดเดินยืนมองด้วยความสงสารยิ่งสังเกตเห็นว่ามือของเด็กชายชานภาตัวโตคนนั้นเล็บฉีกถลอกปอกเปิกจนเห็นเนื้อมีแผลเลือดออกตามมือทว่าจังหวะนั้นเองพรรคพวกของเด็กคนนี้ก็หันมามองดูเด็กชายชานภาตัวโตแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าน่ะใจดีเกินไปอย่าไปสนใจอะไรมันเลยมันไม่เคยเห็นหัวของเราครั้งที่มันมีพลังมากกว่าผู้อื่นปล่อยมันไปเถอะ เด็กชายผู้เป็นล่ามได้ยินก็พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าไปกันก่อนเลยตัวข้านั้นจะขอพักก่อนยังรู้สึกเหนื่อยๆจากการเดินทางน่ะแน่นอนว่ากลุ่มของเด็กชายชาวนภารู้ดีว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างแต่ก็ไม่อยากจะบังคับจิตใจสหายจึงบอกว่า รีบๆตามมาก็แล้วกันช่างใจงามยิ่งนัก พูดจบพวกเขาก็พากันเดินจากไปทางพรรคพวกของพรานแดงที่กำลังยืนมองอยู่ไม่ห่างเห็นก็สงสารทำให้เผือกพูดขึ้นมาว่า พวกเราน่าจะช่วยฟันถางรากของต้นพฤกษาสวรรค์ให้ไอเด็กคนนั้นหรือไม่ พรานลีซอก็ตอบสวนขึ้นมาทันทีว่าอย่าคิดทำเช่นนั้นเชียว นี่คือบททดสอบของพวกเขาพวกเราเพียงแค่มองก็พอหากเขาไม่พยายามด้วยตัวเองสิ่งที่ได้มานั้นมันจะมีค่าได้อย่างไรเล่า ลูกผู้ชายนะมันต้องทำด้วยตัวเอง สิ้นคำพรานแดงเห็นด้วยกับพรานลีซอนักทำให้พรรคพวกของพรานแดงเอาแต่ยืนมองไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยพรานแดงเห็นเด็กชายผู้เป็นล่ามให้ตนเดินไปหาเด็กชายชาวนภาตัวโตก็พูดขึ้นมาว่า ข้าละชอบใจเจ้าเด็กนั่นจริงๆมีจิตใจที่เมตตากว่าผู้อื่นที่มัวแต่แสวงหาพลังข้าว่าเจ้านั่นต้องยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดภายในอนาคตอันใกล้นี้เป็นแน่ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับคำพูดของพรานแดงระหว่างนั้นพรานแดงก็หันมาคุยกับชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณว่า เจ้าเคยข้ามไปอีกฝั่งมาแล้วงั้นหรือจึงรู้ดีว่าหลังกำแพงนี้มันมีอะไร ชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณส่ายหัวก่อนจะพูดว่า ข้าจะไปทำเช่นนั้นได้อย่างไร อย่างที่บอกพวกเราไม่จำเป็นต้องมีสัตว์มายาคู่กายจึงไม่ต้องดิ้นรนข้ามไปอีกฝั่งอีกอย่างหนึ่งเผ่าของพวกเราไม่สามารถฝ่าดงรากพฤกษาสวรรค์ที่แน่นหนาไม่รู้ว่ามันจะยาวไปขนาดไหนได้หรอก เรื่องที่รู้ก็มาแค่คำเล่าลือจากเสือสมิงสาวที่ดับสูญจากไป พรานแดงและพรรคพวกได้ยินทำหน้าตาเคี้ยวขมวดชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณเห็นสีหน้าก็รู้ดีว่าตัวพวกเขานั้นกำลังสงสัยและคงอยากได้ฟังคำอธิบายเพิ่มจึงพูดว่า เสือสมิงตนนั้นได้บอกว่าเธอเคยพบเจอคนหนึ่งเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยในป่าดงพงไพรอันไกลโพ้น ที่ซึ่งตอนนั้นมันก็มีกำแพงเช่นนี้แหละ เธอบอกว่าเจอเด็กหญิงบาดแผลเต็มตัวเดินฝ่ากำแพงรากพวกนี้ออกมาและยิ่งไปกว่านั้นก็คือหลังของเธอมีพยัคฆ์ตัวใหญ่มหึมาเดินตามไม่ห่าง เด็กสาวคนนั้นแข็งแกร่ง และสิ่งที่เดินตามเธอออกมามันก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน พยัคฆ์ตัวสีขาวลายพาดกรเขี้ยวยาวในตาสีฟ้าเธอเล่าให้ข้าฟังประมาณนี้ พวกพรานแดงได้ฟังก็พอแค่รู้ว่าชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณสรุปจากเรื่องเล่าของเสือสมิงสาวมันก็ไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าหลังกำแพงอันนี้มันจะมีสัตว์มายาที่แข็งแกร่งหรือเป็นแดนสัตว์มายาที่เข้าใจเรื่องเล่านี้ถูกถกขึ้นเป็นประเด็นโดยชายหนุ่มนามว่าสุชาติเขาก็พูดขึ้นมาว่า เช่นนั้นหมายความว่า รากต้นพฤกษาสวรรค์ที่ก่อเกิดเป็นกำแพงนี้นั้น มันยาวเป็นอนันตางั้นหรือ คำถามของสุชาติที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมาทำให้พวกพรานแดงสนใจจึงหันไปมองหน้าชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณเป็นสายตาเดียวกันเพื่อจะรอฟังคำตอบชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณชี้ตามแนวรากต้นพฤกษาสวรรค์ที่ก่อเกิดเป็นกำแพงลากยาวลึกลงไปในป่าแล้วก็พูดว่า ตัวข้าเองนั้นก็เชื่อเช่นนั้นอย่างที่ข้าเคยบอกต้นไม้แห่งชีวิตบนสวรรค์แดนนี้มีอยู่ไม่กี่ต้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือต้นพฤกษาสวรรค์มันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ก่อเกิดพืชพันธุ์อื่นๆแต่แขนงแบ่งแยกออกไปทั่วข้ามิอาจบอกได้ว่ามันมากมายเพียงใดเหตุหากใช้ชีวิตของข้าทั้งชีวิตสืบหาแก่นแท้ของเรื่องราวนี้ก็คงจะไม่พอ สิ้นคำแม็กชายชาวสวรรค์ก็พูดขึ้นมาว่า ตามที่ข้าเคยสืบเสาะค้นหาปริศนาต่างๆต้นไม้แห่งชีวิตมันมีอยู่ประมาณสามต้นแต่ข้าก็ได้รู้ความลับมาอีกอย่างหนึ่ง คือมันมีต้นที่สี่ต้นที่มีแต่ความลับอันมืดมิด ไร้ผู้รู้รายละเอียดที่แท้จริงข้าก็พยายามค้นหามันอยู่เช่นกันทว่าก็ไม่พบเบาะแสหรืออะไรของต้นที่สี่เลย มันอาจจะเป็นแค่คำลือก็เป็นได้สิ้นคำชายตบไหล่ไอ้แม็กชาวสวรรค์ก่อนจะตอบว่าแสนรู้จริงๆนะเจ้าน่ะ เผือกก็โผล่พรวดพูดต่อชายทันทีว่าไม่ใช่หมา พวกพรานแดงต่างหัวเราะส่วนแม็กชายชาวสวรรค์และชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณได้แต่งงเหตุว่าไม่เข้าใจหมานั้นคืออะไรแม็กชาวสวรรค์จึงพยายามจะถามไถ่ในสิ่งที่เผือกพูดออกมาแต่ทว่ายังไม่ทันได้คำตอบเนื่องจากว่าชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณที่จู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า หากจะให้รู้แน่ชัดแก่นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งคงต้องไปยังสถานที่นั้น ป่าลับแลแดนสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในบนภพสวรรค์สุดอนันตาแดนนี้ ระหว่างที่พรานแดงสนทนากันอย่างสนุกปากอยู่นั้น ทางเด็กชาวนภาผู้เป็นล่ามก็เดินมายืนข้างๆเด็กชายชาวนภาตัวโต ทว่ายังไม่ทันได้อ้าปากพูดไอเด็กชายชาวนภาตัวโตก็โผล่พรวดพูดขึ้นมาก่อนว่า มีอะไรงั้นหรือ เจ้าจะมาสมเพชตัวข้าอีกคนหรือไรอยากจะทำอะไรก็ทำตัวข้า จะต้องฝ่ายรากนี้ไปให้ได้ เพื่อข้าจะได้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง อืมทางเด็กชายชานภายิ้มก่อนจะพูดว่าไม่เลยข้าไม่เคยคิดกับพี่น้องเช่นนั้น ข้าอยากจะช่วยเจ้าแต่ตัวข้าเองนั้นก็มิอาจรู้ว่าจะทำได้หรือไม่ ทางเด็กชานภาตัวโตมันก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยงั้นหรือ แม้แต่ตัวเจ้าเองฝ่าเข้าไปยังไม่ได้จะมาช่วยอะไรข้าได้ เด็กชายชานภาผู้เป็นล่ามยิ้มอีกครั้งแล้วก็บอกว่า ข้าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถึงกระนั้นเรามาพยายามด้วยกันเถอะ พูดจบเด็กชายชานภาผู้เป็นล่ามบอกให้เด็กชายชานภาตัวโตจับด้ามหอกของตนซึ่งเด็กชายชนภาตัวโตก็จับด้ามหอกตามสหายว่าจากนั้นมือของทั้งสองทาบไปบนกิ่งรากของต้นพฤกษาสวรรค์พวกเขาตั้งสมาธิมั่นจนกระทั่งเป็นหนึ่งเดียวแสงสีขาวจากหอกก็เปล่งออกมาเป็นเส้นเลื้อยไต่ไปตามมือของเด็กชายชาวนภาทั้งสองลมค่อยๆพัดระเบิดออกจนผมเพร่าของพวกเขาชี้ตั้งท่ามกลางความตกใจของพวกพรานแดงเสียงคำกล่าวตะโกนขึ้นมาพร้อมกันก้องบอกออกไปว่ามนต์พฤกษาสวรรค์ทันทีที่กล่าวสิ้นคำแสงสีขาวจากหอกไม้ไหลเวียนไปยังฝ่ามือที่ทาบกับรากต้นพฤกษาสวรรค์ผสมปนเปกับเลือดของเด็กชายชนะภาตัวโตอันติดอยู่บนรากของต้นพฤกษาสวรรค์จากแสงสีขาวแปลเปลี่ยนเป็นแสงสีเขียวปนแดงเปล่งออกมาจากรากปาฏิหาริย์เริ่มบังเกิดรากไม้ต้นพฤกษามันค่อยๆแยกออกเป็นทางดังอุโมงค์ที่ยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา เด็กชายชนะภาทั้งสองไม่รอช้ารีบพากันเดินเข้าไปภายใน ซึ่งทันทีที่ก้าวผ่านปากทางเข้ารากต้นพฤกษาค่อยๆกลับมาปิดเหมือนเช่นเดิมพวกพรานแดงก็ได้แต่อ้าปากค้างจับจ้องในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้พูดไม่ได้จาชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณก็พูดขึ้นมาว่า พวกเขาทำได้ทำไมกันเกิดอะไรขึ้น พรานแดงก็ตอบทันทีว่า เพราะจิตใจที่เมตตาของเด็กคนนั้นผสานเป็นหนึ่งกับจิตใจที่ไม่ยอมแพ้แข็งกร้าวของไอเด็กอีกคนก่อเกิดพลังอาคมที่สามารถเปิดทางเข้าไปได้ยังไงล่ะ เผือกรีบพูดตอบพรานแดงทันทีว่าพวกเราจะไม่ตามเข้าไปดูหน่อยหรือฝากกันเข้าไปหากเป็นไปตามชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณว่าที่นั่นมีแต่สัตว์มายาที่แข็งแกร่งพวกเขาอาจจะตายได้ซึ่งครั้งนี้พรานแดงก็เห็นด้วยนักทว่าพรานลีซอกกับแย้งความคิดพูดขึ้นมาว่า เราต้องใช้มนต์คาถาเข้าไปหากว่าฝ่ามันเข้าไปแล้วก็อาจจะมีพวกเด็กชานภาแอบตามหลังพวกเราเข้าไปจะถือว่าเป็นการช่วยพวกเขา เผือกจึงพูดว่าท่านอย่ามัวแต่คิดเช่นนั้นเลยเราต้องคอยปกป้องพวกเขาไม่ใช่หรือไรตามคำสัญญาเยี่ยงไรเล่าพระลีซอก็สวนว่าเอ็งรู้ความหมายของกำแพงนี้หรือไม่ที่มันกั้นขวางมันก็เหมือนกับตัวทดสอบความแข็งแกร่ง หากว่าพวกเด็กนั่นแอบตามพวกเราเข้าไปข้างใน พวกเขาอาจจะเจอกับสัตว์มายาที่แข็งแกร่งแล้วก็ตายได้ คำพูดของพระลีซอมันก็ดูมีเหตุผลทำให้ทุกคนเงียบในจังหวะนั้นเองชายหัวหน้าชนเผ่าโบราณก็พูดขึ้นมาว่า คำพูดของพวกเจ้า มันฟังดูเข้าไปง่ายกันเสียเหลือเกิน แม้ว่าพวกเจ้าจะทำได้แต่พวกเจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือไรต่อให้ตัดทำลายมันมันก็จะงอกกลับมาปกปิดทาง พระลีซอได้ยินก็ตอบกลับในทันทีว่า มนต์คาถาของพวกข้ามันเป็นของปีศาจที่ตัดทำลายก็มิอาจฟื้นคืน พระลีซอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังทันใดนั้นจอห์นก็พูดขึ้นมาว่า ข้าขอรออยู่ที่นี่ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับข้าอีกอย่างหนึ่งข้าก็คงไม่เข้าไปไม่ได้หรอกมั้งสิ้นคำไมเคิลชายแม็กชายชาวสวรรค์ก็คิดไม่ต่างกันส่วนสุชาติก็ให้เหตุผลว่าตนนั้นยังคงรู้สึกอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่อยากใช้มนต์คาถาเกินตัวพระลีซอจึงบอกว่าตนนั้นจะขออยู่ที่นี่ด้วยเพราะหากว่าเกิดอะไรขึ้นจะพอได้ช่วยสุชาติได้บ้างอีกอย่างพรานแดงก็มีพลังอาคมที่แข็งแกร่งขึ้นประจวบกับเด็กชายชนะภาแค่สองคนไม่จำเป็นต้องแห่เข้าไปมากมายพรานแดงพยักหน้าเอาตามที่ทุกคนว่าส่วนเผือกก็อาสาไปกับพรานแดงเอาล่ะครับความลับของแดนสวรรค์นี้ยังมีอยู่อีกมากหลังกำแพงรากต้นพฤกษาสวรรค์นี้ มันจะมีแดนของสัตว์มายาอยู่จริงๆหรือไม่อีกทั้งความลับต่างๆที่ผ่านมาจะเป็นแค่คำเล่าลือไม่แน่ชัดหรือเปล่าสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คงไม่พ้นหาป่าลับแลแดนสวรรค์คำตอบทุกอย่างน่าจะอยู่ที่แห่งนั้นโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆแล้วพบกันปีหน้ากับช่วงเวลาการเดินทางสุดท้ายของพรานป่าเมืองลับแล ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ